ท่านผู้การก็แล้วกัน ในของคณะ มีศรัทธา ถวายฉัตร พระประธาน อุโบสถนะอุโบสถนี่คือว่าเป็น อุโบสถนะ ที่จริง พระเจ้ารูปองค์นี้มันอยู่ข้างบนนะแต่ก่อนไม่ใช่แต่ก่อนพุทธรูปแต่ก่อนอุโบสถหลังนี้เป็นชั้นเดียวนะเป็นพระประธานในอุโบสถ ประธานองค์แรกน่าจะเป็นของวัดนี้นะ เราย้าย จาก พระประธาน มาไว้ข้างล่าง ข้างบนก็มี ที่สร้างใหม่เป็นอาสร้างใหม่ นะ องค์นี้ประจำอุโบสถ ตั้งแต่ ครั้งแรก สองพันห้าร้อยยี่สิบสาม นะหลวงปู่ชอบท่านมา ประทานตัดลูกนิมิต ที่อุโบสถหลังนี้ เดือนน่าจะเป็นเดือนมีนา อาจารย์ไม่ผิดต้องถามจตุนะ จะมามาไม่ทัน นะ สองพันห้าร้อยยี่สิบสาม ก็มีเหรียญหลวงปู่ชอบนะรุ่นตัดลูกนิมิตนะเมตตาเจ็ดสิบเก้า นะ สองพันห้าร้อยยี่สิบสาม ชัด นะ ตาม บ้านเราก็เรียกว่าร่มนั่นแหละร่มก็คือฉัตร ฉัตรก็คือร่มนะ อันคือคติว่า สามชั้นคือพระรัตนตรัยพุทธธรรมพระสงฆ์ ห้าชั้นก็คือพระพุทธเจ้าห้าพระองค์ เจ็ดชั้นก็ แทนพระธรรมคำสั่งสอนขององค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าคือโพชฌงค์เจ็ด และเก้าชั้น ก็คือธรรมสูงสุดในพุทธศาสนาคือมรรคสี่ผลสี่นิพพานหนึ่งเป็นเก้าเก้าชั้น พระราชา พระมหากษัตริย์นะอยู่ใต้ร่มพระเวทเสวตฉัตรคือฉัตรขาวเสวตคือว่าสีขาวนะฉัตรขาว นะของ ของพระราชาสูงสุดที่ปกครองบ้านเมืองก็อยู่ใต้ร่มเสวตฉัตรคือฉัตรขาว นะแม้แต่องค์สมเด็จพระสังฆราช ของเราก็นะถวายพระเกียรติก็คือ ฉัตรสามชั้นนะคือตัวแทนของพระรัตนตรัย พุทธธรรมพระสงฆ์นะ สามชั้นนะ คือพระเกียรติและพระยศเกียรติของพระองค์ขององค์ท่าน นี่คือ ความมาความเป็นมาของฉัตรหรือร่มนะอานิสงส์นะมากมายการถวายฉัตรหรือร่มนะอย่างน้อย นะที่เรา เห็น พระราชา มหากษัตริย์ท่านเสด็จไปแม้แต่พระบรมวงศานุวงศ์นะทุกพระองค์เสด็จไปไหนก็ต้องมีร่ม มีฉัพพทน กัน นะเพื่อกันร้อนกันหนาว กันลม นะคือโดยเฉพาะกันแดดนั่นแหละ นะ นี่คือ อานิสงส์ที่ท่านได้ บำเพ็ญมา มีคนกางร่มถวายนะ แม้แต่องค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้านะเมื่อครั้งอดีตพระองค์ก็เคย นะถวายร่มถวายฉัตรนะแก่ เจดีย์ ถวายแก่เจดีย์นะภายหลังพระองค์เมื่อพระองค์ได้ตรัสรู้แล้วพระองค์เสด็จไป นะ เมือง ปาวา เมืองไผ่สาลีที่ ข้าวยากหมากแพงที่มีอุทกภัยมีว่ามี ภัยต่างๆเกิดขึ้นนะ ชาวเมืองนั้นนิมนต์พระพุทธเจ้าไปพระองค์ก็นะมีคนกางร่มมีคน นะตั้ง ร่มตั้งฉัตรนะ องค์แสดงว่านั่นคืออานิสงส์แห่งเราที่ได้ กางร่มนะถวายฉัตรเจดีย์ ใน พระ สัมมาสัมพุทธเจ้าองค์ก่อนนั่นเองนะเพราะฉะนั้น การถวายร่มหรือถวายฉัตรก็นะ มี พระ นิการของพระพุทธรูปนะพุทธรูปพระประธานก็ถือว่า นะ ได้ร่มเงา เราที่อยู่ข้างล่างนะก็เห็น นะ อันดับแรกก็มีความสวยงาม นะความงาม คือเป็นพุทธานุสติธรรมานุสติสังฆานุสตินะเกิดขึ้นนะ นะ มีความภูมิใจอิ่มใจที่เราได้น้อมถวาย และอานิสงส์ก็คืออยู่ใต้ร่มโพธิสมภาร ขององค์พระราชามหากษัตริย์นะ เราไปอยู่ที่ไหนก็มีผู้ใหญ่ คุ้มครองนะ ป้องกันภัยให้แก่เรานี่คือ อานิสงส์ บทย่อๆนะแต่อานิสงส์ภายภาคหน้านะ ก็เป็น บุญพลานิสงส์ให้เราได้ เข้า ดวงตาเห็นธรรมในองค์สมในธรรมขององค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้า นะเป็นการ ที่เราได้บริจาค ทาน บริจาคทรัพย์นะ ซื้อ ถวายเศวตฉัตรถวายฉัตรสวรรณฉัตรอันนี้ เป็นปัจจัย ในภพในชาติต่อๆไปนั่นเองนะ เมื่อ ชาตินี้ เรา เกิดเรายังไม่หมดกิเลสยังมีกิเลสอยู่เราก็เวียนว่ายตายเกิดก็เป็นเสบียงบุญในภพในชาติต่อๆไปนะ ชาตินี้เรา มาที่วันนี้หรือเราได้นึกถึงว่าเราได้ ถวายฉัตรแด่พระประธานวัดโน้นวัดนี้นะหรือเราได้ไปร่วมยกฉัตรณที่นั่นที่นี้ก็เป็นการ ปลื้มใจ อิ่มใจสุขใจมีกำลังใจนั่นคือบุญที่เราได้ประกอบได้กระทำมีกำลังใจในชาติปัจจุบันและชาติต่อๆไปก็เป็นเสบียงบุญ ในภพในชาติต่อๆไป ที่เราเกิดมาในชาตินี้เรามาเสวยผลทานผลศีลผลภาวนาที่เราได้ประกอบได้กระทำเมื่อชาติที่แล้ว ผลทานก็คือ เราเกิดมาฐานะตระกูลแตกต่างกัน นะ เกิดใน เกิดในตระกูลราชามหากษัตริย์เกิดใน ตระกูลเศรษฐีเกิดในตระกูลวณิพกยาจกอันนั้นคือผลแห่งอานิสงส์ที่เราได้ให้ทานเมื่อชาติที่แล้ว เราได้รูปร่างกายครบอาการสามสิบสองไม่ง่อยเปี้ยเสียขาไม่เป็นคนพิการ ก็แสดงว่าเราเคยรักษาศีลห้ามานั่นเองแต่สุดท้าย คนเรา สติปัญญา มากน้อยแตกต่างกันเพราะผลแห่งการเจริญสมาธิภาวนามากน้อยแตกต่างกันนั่นเอง นี่คือเรามาเสวยผลทานผลศีลผลภาวนาที่เราได้ประกอบได้กระทำเมื่อชาติที่แล้วและชาตินี้เราก็มาประกอบกระทำต่อต่อไปเพื่อย่นย่อภพชาตินี้ให้มันเหลือลดน้อยลงที่เราเกิดมา มันเป็นทุกข์แต่ว่าเราไม่เห็นว่ามันเป็นทุกข์ตรงไหนนะพระสัมมาสัมพุทธเจ้าก่อนที่พระองค์จะออกบวชออกบวชพระองค์ก็เห็นเทวทูตสี่เห็นคนแก่คนเจ็บคนตายเห็นสมณะพระองค์ก็ หาทางที่จะออกจากพ้นทุกข์ทำไมคนเราจึงแก่ทำไมคนเราจึงเจ็บทำไมคนเราจึงตาย มันไม่ตายไม่ได้เลยพระองค์ก็ค้นหาและสุดท้ายก็พระองค์ก็ค้นพบว่า รูปร่างกาย มันต้องตายเป็นของธรรมดาเกิดมาแล้วไม่เที่ยงเป็นทุกข์เป็นอนัตตาเสื่อมสลายไปแตกดับไปในที่สุดแต่มันมีสิ่งหนึ่งที่มันไม่ตายก็คือจิตใจของเราอยู่ข้างในความรู้สึกนึกคิดที่อยู่ข้างในของเรานั้นมันไม่ตายมันพาเราเวียนว่ายตายเกิดในวัฏสงสารนี้ ตัวนั้นแหละที่เราเก็บบุญเก็บบาปนะถ้าเราประพฤติปฏิบัตินะฝึกจิตใจของเราให้ นะ ในภพในชาติปัจจุบันนี้จิตใจให้ดีแล้วนะคนในจิตใจดีการกระทำทางกายก็ดี การทำกระทำทางใบพูดออกมาทางวาจาก็ไพเราะก็นะเป็นประโยชน์นะ ตรงกันข้ามถ้าจิตใจของคนนั้นมีความโลภความโกรธความหลง การกระทำออกมาทางกาย ก็ ประกอบด้วยความโลภความโกรธความหลงพูดออกมาด้วยความโกรธนะความโลภความโกรธความหลงนั้นนี่คือเมื่อเรา ฝึกจิตใจของเราให้ดีแล้วนะการกระทำทางกายก็ย่อมดีมันพูดออกทางวาจาก็ย่อมดีได้เพราะฉะนั้นที่เราฝึกจิตใจเราให้ทานก็กำจัด ความ ตนีความโลภในจิตในใจของเราเราได้ รักษาศีลสมาทานศีลก็กำจัด โทสะพยาบาทในจิตในใจของเราเราเจริญสมาธิภาวนากำจัด โมหะความมืดความบอดในจิตใจในจิตใจของเราให้จิตใจเรามีวิชาคือความรู้ แจ้งเห็นจริงตาม ธรรมองค์ขององค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้านั่นเองนี่คือเรามา บำเพ็ญทาน รักษาศีลเจริญสมาธิภาวนาก็เพื่อมุ่งตรงไปสู่จุดมุ่งหมายคือมรรคผลนิพพาน ตอนนี้ขณะนี้เราดำเนินไปตามหนทางนั้นๆมันจะถึงวันไหนเดือนไหนปีไหนชาติไหนอยู่ที่เราประกอบกระทำสั่งสมไปเรื่อยๆมันจะเต็ม บริบูรณ์ได้สักวันหนึ่งเราจะเข้าถึง รู้แจ้งแทงตลอดในธรรมะขององค์สมเด็จสัมมาสัมพุทธเจ้าได้สักวันหนึ่งเหมือนเราเปิดภาชนะ น้ำเป็นคุเป็นถังเป็นโอ่งเป็นไห อยู่กลางแจ้งเมื่อฝนตกลงทีละหยดทีละหยาด มันก็เต็มได้สักวันหนึ่งหรือโอ่งน้ำตุ่มน้ำเราเปิดก๊อกน้ำเราตักน้ำใส่ไปมันก็เต็มได้สักวันหนึ่งพระยสงฆ์ สาวกขององค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าที่ท่านได้บรรลุธรรม เร็วนะบางบางองค์ก็ แค่ฟังครั้งเดียวก็ได้บรรลุแล้วนั่นคือน้ำอันจะเต็มตุ่มแล้วนะของเราไม่รู้มันครึ่งหรือว่ามันค่อนมันอยู่ใต้ หรือยังนะมันอยู่อยู่ข้างล่างหรือยังมัน มันขึ้นหรือมันค่อนหรือยังก็อยู่ที่เราประกอบการทำไป นะเพราะฉะนั้นก็ขออนุโมทนากับผู้การและคณะได้ถวายสุวรรณฉัตรคือฉัตรทอง ให้แก่พระประธานใน อารามแห่งนี้ขอบุญกุศลที่ได้ประกอบได้กระทำในครั้งนี้และบุญกุศลที่ได้ประกอบได้กระทำเมื่อครั้งอดีตที่ผ่านมาและบุญกุศลที่ได้ประกอบได้กระทำในอนาคตขอบุญนั้นจงเป็นตบะเป็นพลวะเป็นปัจจัยให้ทั้งหลายมีความสุข เจริญยิ่งในดวงธรรมขององค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้า เจริญยิ่งด้วยอายุวรรณะสุขะพละปฏิภาณธนสารธรรมสารสมบัตินึกคิดสิ่งใดในทางที่ชอบประกอบด้วยธรรมขอให้สิ่งนั้นจงสำเร็จจงสำเร็จจงสำเร็จสมมโนรสทุกประการได้ ดวงตาเห็นธรรมรู้แจ้งในธรรมขององค์สมเด็จพระพุทธสัมมาสัมพุทธเจ้าโดยเร็วพลันอย่าป่วยอย่าเจ็บอย่าจนมีสุขภาพแข็งแรงทุกคนทุกท่านเทอญ
สาธุ
ตั้งใจกรวดน้ำรับพร